สรุปราคาผักวันนี้วันที่ 26 พฤษภาคม 2568 ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดสี่มุมเมือง เป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้น กวางตุ้งใบกิโลกรัมละ 30 บาท กวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ 30 บาท กะหล่ำปลีแต่งผลกิโลกรัมละ 15 บาท กะหล่ำปลีม่วงกิโลกรัมละ 30 บาท กะหล่ำดอกกิโลกรัมละ 20 บาท กะหล่ำปลีเขียวกิโลกรัมละ 9 บาท กะหล่ำปลีหัวใจกิโลกรัมละ 25 บาท คะน้าต้นกิโลกรัมละ 12 บาท คะน้ายอดกิโลกรัมละ 32 บาท คะน้าฮ่องกงกิโลกรัมละ 110 บาท ผักกาดขาวลุ่ยกิโลกรัมละ 15 บาท ผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ 10 บาท ผักกาดหอมกิโลกรัมละ 80 บาท ผักกาดแก้วกิโลกรัมละ 45 บาท ผักกาดสร้อยกิโลกรัมละ 40 บาท ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ 18 บาท ผักบุ้งไทย ผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ 20 บาท ผักบุ้งนากิโลกรัมละ 40 บาท ตั้งโอ๋กิโลกรัมละ 120 บาท ผักขึ้นฉ่ายกิโลกรัมละ 130 บาท ต้นหอมกิโลกรัมละ 60 บาท ต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ 50 บาท ผักชีไทยกิโลกรัมละ 130 บาท ผักชีลาวกิโลกรัมละ 130 บาท ผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ 24 บาท รากผักชีกิโลกรัมละ 120 บาท ใบสะระแหน่กิโลกรัมละ 80 บาท ใบกะเพรากิโลกรัมละ 30 บาท ใบโหระพากิโลกรัมละ 65 บาท ใบแมงลักกิโลกรัมละ 40 บาท ใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ 40 บาท ใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ 100 บาท ดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ 50 บาท ดอกหอมกิโลกรัมละ 70 บาท ใบมะกรูดกิโลกรัมละ 50 บาท ใบชะพลูกิโลกรัมละ 40 บาท ต้นตะไคร้กิโลกรัมละ 26 บาท กระชายซอยกิโลกรัมละ 50 บาท กระชายหัวกิโลกรัมละ 40 บาท ข่าอ่อนกิโลกรัมละ 50 บาท ข่าแก่กิโลกรัมละ 35 บาท ขิงซอยกิโลกรัมละ 30 บาท ขิงแก่กิโลกรัมละ 30 บาท ขิงอ่อนกิโลกรัมละ 70 บาท พริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ 150 บาท พริกกะเหรี่ยงกิโลกรัมละ 80 บาท พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละ 35 บาท พริกจินดาแดงกิโลกรัมละ 45 บาท พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวกิโลกรัมละ 45 บาท พริกซุปเปอร์ฮอตแดงกิโลกรัมละ 60 บาท พริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ 60 บาท พริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ 20 บาท พริกยำขาวกิโลกรัมละ 40 บาท พริกยำแดง พริกยำเขียวกิโลกรัมละ 40 บาท พริกยำแดงกิโลกรัมละ 45 บาท พริกหยวกกิโลกรัมละ 30 บาท พริกหวานเขียวกิโลกรัมละ 70 บาท พริกหวานแดงกิโลกรัมละ 70 บาท พริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ 80 บาท พริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ 60 บาท พริกขี้หนูยอดสนแห้งกิโลกรัมละ 250 บาท พริกจินดาแห้งกิโลกรัมละ 140 บาท พริกใหญ่แห้งกิโลกรัมละ 150 บาท พริกชี้ฟ้าแห้งกิโลกรัมละ 150 บาท พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ 180 บาท ถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละ 25 บาท ถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ 24 บาท ถั่วพูกิโลกรัมละ 100 บาท ถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละ 60 บาท ถั่วงอกกิโลกรัมละ 30 บาท ลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละ 24 บาท บวบงูกิโลกรัมละ 40 บาท บวบหอมกิโลกรัมละ 30 บาท บวบเหลี่ยมกิโลกรัมละ 32 บาท กระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละ 24 บาท ชะอมกำละ 15 บาท ดอกแคกิโลกรัมละ 30 บาท ฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละ 14 บาท ฟักเขียวแก่กิโลกรัมละ 8 บาท ฝักลิ้นฟ้ากิโลกรัมละ 120 บาท มะระขี้นกกิโลกรัมละ 24 บาท มะระจีนกิโลกรัมละ 36 บาท มะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละ 44 บาท มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละ 36 บาท มะเขือม่วงกิโลกรัมละ 34 บาท มะเขือยาวกิโลกรัมละ 36 บาท มะเขือลายกิโลกรัมละ 34 บาท มะเขือลิงกิโลกรัมละ 30 บาท มะเขือสดิ้งกิโลกรัมละ 14 บาท มะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละ 40 บาท มะเขือเปราะกิโลกรัมละ 20 บาท มะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละ 50 บาท มะเขือเทศสีดากิโลกรัมละ 12 บาท มะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละ 70 บาท มะเขือเหลืองกิโลกรัมละ 20 บาท มะเขือเทศท้อแดงกิโลกรัมละ 10 บาท มะละกอดิบกิโลกรัมละ 7 บาท มะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละ 18 บาท แตงกวากลางกิโลกรัมละ 26 บาท แตงกวาอ่อนกิโลกรัมละ 26 บาท แตงร้านกิโลกรัมละ 20 บาท ฟักทองทองอำไพกิโลกรัมละ 24 บาท ฟักทองลายกิโลกรัมละ 18 บาท ฟักทองเกษตรกิโลกรัมละ 24 บาท ฟักทองศรีเมืองกิโลกรัมละ 24 บาท แตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ 30 บาท แตงโมอ่อนกิโลกรัมละ 15 บาท ข้าวโพดอ่อนกิโลกรัมละ 70 บาท ผักกระเฉดมัดใหญ่มัดละ 300 บาท ดอกสลิดกิโลกรัมละ 100 บาท ผักหวานป่ากิโลกรัมละ 100 บาท ยอดผักปลังกิโลกรัมละ 10 บาท สายบัวล่อกิโลกรัมละ 16 บาท หน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ 80 บาท หัวไชเท้ากิโลกรัมละ 18 บาท หอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละ 45 บาท กระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ 80 บาท แครอทไทยกิโลกรัมละ 22 บาท หอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ 30 บาท เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ 50 บาท เห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ 65 บาท เห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ 100 บาท เห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 130 บาท มะนาวเบอร์เล็กลูกละ 1.4 บาท มะนาวเบอร์กลางลูกละ 3.4 บาท มะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ 5.1 บาท เห็ดกระด้างกิโลกรัมละ 160 บาท เห็ดขอนขาวกิโลกรัมละ 130 บาท เห็ดหอมสดกิโลกรัมละ 120 บาท เห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละ 40 บาท เห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ 290 บาท เห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ 50 บาท มะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละ 40 บาท มะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 60 บาท หน่อไม้ไผ่หวานกิโลกรัมละ 18 บาท หน่อไม้ไผ่รวกกิโลกรัมละ 14 บาท หน่อไม้ดองกิโลกรัมละ 30 บาท ข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 12 ถึง 14 บาท ข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 16 ถึง 18 บาท บวบหอมเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 60 ถึง 65 บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กหวีละ 10 บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางหวีละ 25 บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่หวีละ 40 บาท กล้วยหอมทองเบอร์เล็ก 350 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี กล้วยหอมทองเบอร์กลาง 450 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี กล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่ 650 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กหวีละ 15 บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางหวีละ 35 บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่หวีละ 45 บาท ต่อไปเราจะไปดูสถิติราคาผักบุ้งจีนย้อนหลังไป 1 ปีนะครับ ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดไทนะครับ เมื่อเดือน พฤษภาคมนะครับปี 2567 นะครับปีที่แล้วราคาสูงสุด อยู่ที่ 26 บาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็เดือนมิถุนายน สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม เดือนกรกฎาคมนะครับ 2567 สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็เดือนสิงหา 2567 สูงสุดอยู่ที่ 26 บาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็ เดือนกันยายนนะครับ 2567 นะครับสูงสุดอยู่ที่ 21 บาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็ถัดมาเดือน ตุลาคมนะครับ 2567 สูงสุดอยู่ที่ 36 บาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็เดือนพฤศจิกายน ราคาสูงสุดอยู่ที่30 บาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็เดือนธันวาคม 2567 สูงสุดอยู่ที่ 30 บาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็ ถัดมาก็เป็นปี 2568 นะครับโดยเดือนมกราคมนะครับปีใหม่เลยนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 33 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็ถัดมาเดือนกุมภาพันธ์ สูงสุดอยู่ที่ 24 บาทต่อกิโลกรัม ถัดมาเดือนมีนาคม 2568 นะครับสูงสุดอยู่ที่ 32 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็เดือนถัดมานะครับเดือนเมษายนนะครับ สูงสุดอยู่ที่นะครับ 23 บาทนะครับ23 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ นี่ก็เป็นสถิตินะครับของราคาผักบุ้งจีนย้อนหลังไป 1 ปีนะครับ ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดไทยนะครับผมนะครับ ก็ทุกท่านก็สามารถนำไปเป็นข้อมูลนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจว่าจะปลูก ผักบุ้งจีนนะครับ ช่วงไหนให้ออก สู่ตลาดเพื่อให้ได้ราคาดีนะครับ ก็นำไปประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับ ต่อไปเราจะไปดูสถิติราคาของต้นหอมนะครับ ย้อนหลังไป 1 ปีนะครับ อ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดไทยนะครับ เริ่มที่ เดือน พฤษภาคมนะครับ 2567 ราคาต้นหอมนะครับสูงสุดอยู่ที่ 146 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ถัดไปเดือนมิถุนายนนะครับ 2567 ราคาสูงสุดอยู่ที่ 133 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ถัดไปเดือนกรกฎาคมนะครับ 2567 ราคาสูงสุดอยู่ที่ 93 บาทต่อกิโลกรัม ถัดไปเดือนสิงหาคม 2567 นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 122 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ เดือนกันยายน 2567 150 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ เดือน ตุลาคมนะครับ 2567 129 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็เดือน พฤศจิกายน 2567 สูงสุดอยู่ที่ 147 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ต่อไปนะครับเป็น เดือนมกราคม 2568 นะครับ ราคาสูงสุดอยู่ที่ 75 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็เดือนกุมภาพันธ์ 2568 ราคาสูงสุดอยู่ที่ 42 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ เดือนมีนาคมนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 60 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็เดือนเมษายนนะครับ หรือเดือนที่ผ่านมานี่นะครับ เดือนเมษายนอยู่ที่262 บาทนะครับ 62 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ นั่นก็คือราคา ย้อนหลังนะครับของต้นหอมนะครับไป 1 ปีนะครับ ก็ บางเดือนก็สูงนะครับ บางเดือนมีเดือนที่ราคาสูงสุดก็คือเดือน กันยายนนะครับ150 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ก็ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงที่อากาศ น่าจะเปลี่ยนจากฤดูฝนเป็นฤดูหนาวนะครับ เป็นต้นฤดูหนาวนะครับ อาจจะมีปัจจัยบางอย่างนะครับ ที่ทำให้ราคาในช่วงนี้ขยับขึ้นนะครับ ปัจจัยต่างๆล้วนมีผลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ด้านเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็ ฤดูกาลต่างๆนะครับ อากาศ ล้วนมีผลทั้งหมดนะครับ คุณภาพของผลผลิตที่ออกมาสู่ตลาด แล้วก็ ขนาดของผลผลิตปริมาณของผลผลิตนะครับ มีผลหมดนะครับ ก็ทุกท่านก็สามารถที่จะ นำสถิติ ราคาในแต่ละเดือนนะครับ ไปใช้ประกอบในการตัดสินใจว่า จะปลูกหรือไม่ปลูกดีนะครับ หรือจะปลูกช่วงไหนดีนะครับ ให้ ผลผลิตออกมา ได้ราคานะครับ ก็ ทุกท่านก็สามารถนำไปใช้เป็นประโยชน์ในการตัดสินใจได้นะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ